สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มครับ ก็ไม่ได้มาเจอกันโอ้เป็นเวลาเกือบเดือนเนาะ ก็เหมือนทุกทีครับ มาเจอกันทีไรก็ต้องมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากครับ ก็สำหรับเกร็ดความรู้ดีๆในวันนี้เนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่องการเคี้ยวตะไคร้ให้ไก่กิน ตอนที่เราชนเอาไปชนนะครับ ก็ทำไมต้องเคี้ยวตะไคร้แล้ว <coughs> เคยสงสัยไหมว่าการกินตะไคร้เข้าไปมันจะไปช่วยอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ลองคิดตามกันดูแล้วกันว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ โอเคครับไปฟังกันสำหรับเรื่องการเคี้ยวตะไคร้ให้ไก่กิน
สำได้เลยครับ
หลังชนหมดอันแรก หรือว่าอันสองอันสามนะครับ บางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเคี้ยวตะไคร้ไก่กินนะครับ ก็หลักๆเลยนะ ตะไคร้เนี่ย เวลาไก่เราเอาข้าวไก่กินเสร็จ ตั้งแต่ยกแรกเนาะแล้วเข้ามายกสอง ปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็เอาข้าวมันกินอีก ทีเนี้ยเราไปจับดูกระเพาะมันแล้วข้าวมันไม่ค่อยย่อย ทีนี้คนเราก็เลยบอกว่าเอาตะไคร้ให้ไก่ทานดีกว่า ทีนี้ผมกำลังจะอธิบายต่อว่า ทำไมพวกคุณรู้สาเหตุไหมว่าทำไม ต้องเอาตะไคร้ต้องเคี้ยวตะไคร้ไก่กิน บางคนก็อาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะไม่รู้เนาะแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมจะอธิบายไว้แบบนี้แล้วกัน ในส่วนของตะไคร้เนี่ย ตะไคร้เนี่ยมันจะเป็นยาแก้ปวด เป็นยากล่อมประสาทแก้ปวดนะครับ แล้วก็เป็นยาขับพิษ ทีนี้ก็คือเวลาเราเคี้ยวตะไคร้ไก่กินเนี่ย ก็ไปช่วยในส่วนของแก้ปวดได้นะครับ แล้วก็ไปขับไปทำให้กระเพาะมันย่อยดีขึ้นได้นะครับ แล้วบวกกับ ในปากเรา มันมีน้ำลายครับ การเคี้ยวเข้าไปเนี่ยเคี้ยวแล้วคายเป็นน้ำออกมาเนี่ย มันจะได้น้ำลายออกมาด้วย น้ำลายของคนเราเนี่ยแหละ แล้วก็ในน้ำลายเราเนี่ยก็มีกรดอยู่ตัวหนึ่ง จะมีอ่าอะไมเลส กับอ่า ลิเพส นะครับสองตัวนี้ จะเป็นกรดสองตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ยังไง กรดสองตัวนี้ก็จะทำหน้าที่อะไมเลสกับลิเพสเนี่ยจะทำหน้าที่อ่าเป็นกรดอ่อนๆไว้สำหรับย่อยแป้ง แล้วก็พวกไขมันแล้วก็อื่นๆนะครับ คือในปากเรามีกรดสองตัวนี้อยู่ เวลาเราเคี้ยว คู่กับตะไคร้ปุ๊บคายเป็นน้ำออกมาปุ๊บเนี่ย ไอ้น้ำตัวนั้นน่ะจะมีน้ำลายเราปนกับน้ำตะไคร้ ทีเนี้ยเอาให้ไก่กินไปปุ๊บสาเหตุที่ว่าข้าวในกระเพาะของไก่เนี่ย มันย่อยได้หมด เพราะว่ามันมีกรด ในปากของเราคือพวกตระกูลอะไมเลส แล้วก็มันมียังมี ตัวสรรพคุณของยาของ ตะไคร้ด้วย ก็เลยทำให้กระเพาะมัน ย่อยได้ครับไวขึ้น เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเอาไก่ไปชนปุ๊บป้อนข้าวเสร็จ อันแรก หมดอันแรกข้าวมันย่อยไม่ค่อยดี พอเอ่อ เราเคี้ยวตะไคร้มันกินเสร็จปุ๊บพอหมดอันสองปุ๊บอันสามเราก็ยังเคี้ยวตะไคร้กินอันสี่ก็เคี้ยวตะไคร้กิน ข้าวมันจะย่อยเร็วกว่าปกติ เพราะว่ามันได้กรดตัวที่ช่วยย่อยย่อยแป้ง แล้วก็ มีตะไคร้ก็ช่วยย่อยด้วยอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็เลยทำให้ไก่ตัวนั้นน่ะย่อยข้าวได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนสรรพคุณของตะไคร้ทำไม ต้องเอาตะไคร้มาให้ไก่ดม ตัวนี้ จะบอกว่าในตะไคร้มันมีสารระเหยอยู่ตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ ลดอาการปวด และทำให้ไก่มันกระปี้กระเป๋านะครับทำให้ไก่มันฟื้นตัวได้เร็ว คนโบราณโบราณก็เลยเอามาเคี้ยวให้กินด้วย แล้วก็เอามาให้ดมด้วย เพื่อทำให้ไก่ฟื้นตัวเร็วครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเคี้ยวตะไคร้ให้กิน เพราะว่าอะไร ก็เหตุผลง่ายๆ แค่เท่านี้ครับ แต่คนที่ไม่รู้ ก็ฟังไว้ คนที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไร ก็ฟังไว้ด้วยก็ดี ก็เป็นความรู้ดีๆเนาะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการเคี้ยวตะไคร้ไก่กิน มีประโยชน์แบบนี้ลักษณะนี้ บางคนอาจจะไม่รู้อาจจะทำตามคนอื่นเขาทำเห็นเขาทำเราก็ทำตาม แต่จงรู้ไว้นะ ถ้าฟังคลิปนี้ไปแล้วว่ามันเป็นลักษณะสองอย่างนี้คือตะไคร้มีหน้าที่ช่วยอาการช่วยให้แก้ปวดได้ น้ำลายเราที่ในปากเรามีส่วนทำให้ข้าวย่อยได้เร็วขึ้นนะครับ สรุปง่ายๆไว้แบบนี้แล้วกัน ถ้ามีความรู้อะไรดีๆ เดี๋ยว อี พี หน้าเอามาฝากให้เพื่อนๆอีกเนาะโอเคครับ อี พี นี้ล่ำลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ